ต่อไปผมพูดถึงสูตรสำเร็จของ สมการวงกลมนะคุณสามารถหาได้แบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องไปนั่งจัดรูป แต่วิธีจัดรูปคุณก็ควรรู้เพราะเวลาเขาเกิดประยุกต์แนวข้อสอบมาเนี่ยทำไม่เป็นอีกไปอีกงงตาแตกอีก โอเคมาดูสูตรสำเร็จกันหรือที่เขาเรียกสูตรลัดสูตรเลิศน่ะมันก็มาจากพิสูจน์เบื้องต้นนั่นแหละ สูตรสำเร็จของวงกลมนะ ดู ผมทบทวนสมการอีกครั้งเป็น x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก dx บวก ey บวก f เท่ากับ0เหตุผลก็คือว่า ผมบอกไปแล้ว a กับ c เท่ากันเนี่ยมันก็เลยเอาหารตลอดดีกว่ามันจะได้เหลือตัวแปรน้อยๆเหลือตัวเลขค่าคงที่น้อยๆอยู่ เห็นนะ x รวมกับ x y รวมกับ y x กำลัง2บวก dx เนี่ยผมปิดวงเล็บไว้ก่อน บวกด้วย y กำลัง2บวก ey เท่ากับลบ f โอเคนะ เมื่อคุณได้แบบนี้แล้ว หลักการเหมือนเดิมผมบอกให้ตัวกลางหาร2แล้วลบด้วยไอ้ที่หารมันอะคือตัวหาร2มันอะกำลัง2ซะดู x บวกด้วย d ส่วน2นี่ กำลัง2ลบกับ d ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2โอเคนะ บวกกับเหมือนเดิม y ลบy บวก e ส่วน2กำลัง2ลบกับ e ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ ลบ f 2ตัวเนี้ยผมเอาไปฝั่งโน้นจะเหลืออะไร x บวก d ส่วน2กำลัง2บวกด้วย y บวก e ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ อะไร d ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2บวก e ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2ลบ f นี่นะผมเอาตัวลบนี่นะเหมือนย้ายไปบวกฝั่งนู้นน่ะ เสร็จแล้วนี่ จากที่คุณมองเนี่ยคุณเห็นแล้วเนี่ย hk เท่าไหร่เนี่ย h เท่าไหร่เหมือนส่วนสับมาจากตัวนี้เครื่องหมายสลับกันลบ d ส่วน2 k เท่าไหร่ ลบ e ส่วน2ถามว่า r เท่าไหร่ r กำลัง2เนี่ย ผมใส่รูทไปเลยนะจะได้เห็นเลยว่า ถ้าในนี้ติดลบนะสมการไม่มีทางเป็นไปได้ โอเค คุณไม่ต้องไปกระจายอะไรมากหรอกคุณเห็นอยู่แล้วว่า hk มันคือ d กับ e ถึงแม้ว่าจะติดลบก็เถอะ กำลัง2ยังไงก็เป็นบวก ผมใส่ไปมันคือ h กำลัง2บวก k กำลัง2ลบ f จบละ นี่คือสรุปสูตร โอเค ผมเขียนให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งแบบสรุปอีกครั้งนะ ว่า ถ้าคุณเจอสมการนี้ จะได้ HK นะ คือลบ d ส่วน2นี่ตัวนี้ แล้วก็ลบ e ส่วน2ตัวนี้มาจาก y เนี่ยมาจาก y เนี่ย แล้ว r เนี่ยเกิดจาก square root h กำลัง2บวก k กำลัง2ลบ f แค่นี้เองจำง่ายๆไม่ต้องไปเครียด แล้วเดี๋ยวมาดูโจทย์กันทีนี้จะได้ว่ามันจะไวแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน ทีนี้เป็นตัวอย่างนะสำหรับสูตรสำเร็จที่ผมให้ไปก็คือคุณ stop หยุดและลอกโจทย์ไปก่อนก็ได้ เพราะว่าจะได้เขียนโจทย์เหมือนกัน โอเคเนาะผมจะมาไล่แต่ขอทบทวนอีกนิดนึงเพิ่งสอนไปแต่ก็ เขียนไปเยอะเหอะจะได้จำได้ หน้าตาสมการวงกลมรูปทั่วไปเป็นอย่างนี้ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวกdx บวก ey บวก f เท่ากับ 0 ถามว่า hk คืออะไร ก็เอามาจากตัว x เนี่ยลบ d ส่วน2กับลบ e ส่วน 2 แล้วถามว่า r คืออะไร square root เนี่ย hk ที่ได้มาเนี่ย h กำลังสองบวก k กำลังสองลบ f นี่ จำให้แม่นแล้วมันจะไวมาก โอเค มาดู ผมดูข้อนี้เลย hk เนี่ยอะไรดู ถามว่า อะไรเนี่ยลบ4ใช่ไหมมีแค่ตัวที่อยู่กับ x ที่ตัว d นะลบ4เนี่ยส่วน2ส่วนตัว y ไม่มี0นี่คือ hk ผมได้แล้ว คืออะไร hk คือ 2 0 นั่นเอง พอได้ 2 0 เสร็จทำไงอะถามว่า r เท่าไหร่ นี่2กำลัง2บวก0กำลัง2ลบ f f ก็คือ0คืออะไรอะ2นั่นแหละ เสร็จละ เขียนนะ ง่ายๆเลยอะ ต่อไปตัวนี้บ้าง x ไม่มีตัว d ไม่มีมีแต่ตัว e ey เนี่ย0กับลบ7ส่วน2ลบ e ส่วน2นั่นเอง ถามว่า r เท่าไหร่ square root ไปเลย0กำลัง2บวกลบ7ส่วน2กำลัง2ลบ f ไม่มี0อีก ก็เหลือเนี่ยกำลัง2ถอดรูทเหมือนเดิม7ส่วน2โอเคเนาะ ตัวนี้ hk เท่าไหร่ เห็นนะตัวนี้อะไรลบ2ส่วน2กับ นี่ลบ6นะลบลบ6ส่วน2ได้เท่าไหร่เนี่ย เป็นลบ1กับอะไรกับ3นี่คือ HK ถามว่า R เท่าไหร่ square root เลย ผมเอามาเลยเนี่ย HK เนี่ยที่ได้มาเนี่ยสดๆเนี่ยลบ1กำลัง2บวก3กำลัง2ลบ f f เป็นลบ15คุณใส่ลบ15ไป คิดเลขออกมาดิ1บวก4ขอโทษ1บวก9เนี่ย10ละ บวกอีก15 25เนี่ย รัศมีคือ5นั่นเอง เสร็จแล้วนะ ตัวต่อไปตัวนี้เหมือนเดิม ลบอะไร ลบ6ส่วน2เห็นไหมลบ d ส่วน2ไอตัวนี้ตัว y ไม่มี0มันก็คือลบ3 0นั่นเองนี่คือ hk รัศมีเท่าไหร่ square root ไป ลบ3กำลัง2บวก0กำลัง2ลบ f f คือ9สังเกตดู ลบ3กำลัง2ก็9 0ไม่เกี่ยวแล้ว9ลบ9 0ไอ้กราฟเนี้ยไม่ใช่ วงกลมแต่เป็นจุด1จุดนั่นก็คือจุดลบ3 0นั่นเอง โอเคเนาะพอรัศมีมันเป็น0ไม่มีเลย ดูข้อ5ดูข้อ5ลักษณะเหมือนเดิมคือ ลบ d ก็คือลบ4เนี่ยส่วน2ลบ6ส่วน2เท่าไหร่เนี่ย พิกัดจุด2ลบ3 r เท่าไหร่ square root ไป2กำลัง2บวก3กำลัง2ผมขี้เกียจคิดนะเพราะว่าจำนวนติดลบ hk ไงก็แล้วแต่ยกกำลัง2ก็เป็นบวกผมก็เลยขี้เกียจใส่ละ ลบ f f คือ16มีข้อให้น่าคิดอันนี้เท่าไหร่เนี่ย4อันนี้เท่าไหร่9เป็น13 13ลบ16เนี่ยมันได้ square root ลบ3ซึ่ง เป็นไปไม่ได้สำหรับจำนวนจริง ข้อ5เนี้ย ไม่มีกราฟ ส่วนข้อ4เป็นจุดไม่ใช่วงกลมเป็นจุด ส่วนไอ้3ข้อข้างบนเนี่ยโอเคเป็นวงกลม แล้วถ้าคุณอยากเขียนเนื้อไหมว่าจากข้อ3แล้วกันนะผมให้ดูง่ายๆนะ จากข้อ3ผมอยากเขียนในรูปมาตรฐานเนี่ยรูปเนี้ยยาวๆเนี่ย คุณได้ HK มาแล้วนี่ คุณได้ R มาแล้วนี่ ผมเขียนได้เลยนะเป็น x บวก1กำลัง2เครื่องหมายต้องสลับนะหวังว่ายังจำได้ บวกกับ y ลบ3กำลัง2เท่ากับ5กำลัง2นี่คือจากข้อ3ที่ผมอยากเขียนในรูปมาตรฐาน เสร็จแล้วเราจะใช้เวลาเพียงแค่สั้นๆนิดเดียวนั่นเองมองปุ๊บตอบมองหลุดออกหมดเลย เก็บไว้ใช้ซะวิธีนี้ผมว่ามีประโยชน์มากสำหรับการสอบ